หัส เค โอ ค่ะ รหัส เค โอ สำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ ความสูงค่ะ ห้า นิ้วครึ่ง และความหนาอยู่ที่ สาม นิ้วเต็ม หูกระเป๋าสั้นนะคะ หนึ่งจุดนะคะ เป็นงานหูหิ้วนะคะ คล้องแขนได้ ขึ้นไหล่ไม่ได้ เป็นงานหิ้วหรือคล้องแขน สอง คือมีสายสะพายยาวให้นะคะ ฝากระเป๋านะคะจะเป็นงานสอง step step แรกคือเป็นงานกระดุมแม่เหล็กแบบซ่อน ซ่อนไว้ด้านใน สอง คือเป็นงานซิปปากบนหนึ่งเส้นนะตัวนี้เปิดไปด้านในค่ะ ผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้าแคนวาสสีครีมอ่อนค่ะ มีสายสะพายยาวให้อีกหนึ่งเส้น มี pocket ให้นะคะ มีซิปล้วงหลังอีกหนึ่งเส้น ผ้าซับในเป็นงานผ้าแคนวาสค่ะ สีครีมทองนะคะ เป็นรหัส เค โอ ค่ะ คุณพี่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ สีพร้อมส่งมีสี่สีค่ะ คุณพี่ เผือกค่ะ เขียวค่ะ แดงค่ะ แล้วก็เหลืองค่ะคุณพี่